ครับผมก็สวัสดีครับ พบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับอากาศร้อนๆเลยนะครับ ช้างตกมันนะครับของเรานะครับผม พ่อใหญ่กำลังเล่นน้ำเลยนะครับ อ้าวตักเร็วตัก ครับพ่อควานก็จะสั่งให้เขาตักน้ำด้วยนะครับผม ตักบน อากาศร้อนๆนะครับบรรยากาศร้อนๆนะครับ ตักบนสูง นี่ครับพ่อใหญ่ออมทรัพย์นะครับ กับบรรยากาศ <laughs> ร้อนมากเลยนะครับวันนี้ร้อนมากๆนะครับ ดีนะครับที่ เราได้ทำอ่างไว้นะครับผม อ่างไว้ให้พ่อใหญ่อาบน้ำนะครับเองนะครับเวลาอากาศร้อนๆพ่อควานก็จะเปิดน้ำใส่ไว้ตลอดเลยนะครับผม ตกมันด้วยนะครับผม ตักเร็วตัก ตักเยอะๆพ่อใหญ่ร้อนเร็วเร็ว บนสูง ตักเร็วเร็วพ่อใหญ่ตักน้ำเร็ว นี่ครับตกมันก็ยังสั่งได้เนาะครับผม ก็ถือว่า นิสัยโอเคมากนะครับผมนิสัยดี ตักบนสูงบน สูง บนสูง อาบเองเลยนะครับผม เอาที่สบายใจนะครับเอาที่พอใจนะครับผม ตักเร็วตักบนสูง เอาตักอีกเลย เดี๋ยวพ่อควานจะพา น้องชมนะครับไปอาบน้ำด้วยนะครับผม นู่นครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ กินหญ้าอยู่ด้านนู้นนะครับ ควานก็ให้พ่อใหญ่กินน้ำก่อนนะครับผม เอาตักบนสูงบน นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ดูแลนะครับกันไปนะครับสองเชือกเลยนะครับพ่อใหญ่กับชมพู่นะครับผม ตักบน ตักสูงบนสูง ตักบน ตรงข้างนั้นก็จะเป็นฝีนะครับสีขาวๆนะครับผม ฝีนะครับ เหนื่อยเลยนะครับมาเจอแบบนี้นะครับทั้งฝีทั้งตกมันนะโอ้ รักษายังไงก็ไม่รู้นะครับผม ตักน้ำเลยตักน้ำนี่ครับก็จะร้อนช่วงเวลานี้นะครับช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนะครับประมาณนี้นะครับก็จะร้อนนะครับผม สูงมาสูงตักเลย เอาตักน้ำก่อนเลย อืมตักให้สบายเย็นสบายนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องชมนะครับ ไปอาบต่อเนาะให้พยาอาบตรงนี้นะครับผม น้องชมก็ต้องลงสระเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเรียกน้องชมมาเลยนะครับมาชมพู่มามา มาเลยมา จะมาไหมเนาะได้กินยาแล้วนะมามาเลยมา มาชมพู่มา มาลงมา มาเร็ว นี่มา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  ไม่ได้มัดนะครับพอควานปล่อยไว้เลยนะครับชมพู่มานี่ลงมา มา มา มาแล้วมาแล้วนะครับ ปล่อยเลยนะครับชมพู่นะครับไม่มีปัญหานะครับ มาลงมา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  มาเร็วไปอาบน้ำก่อนมาเร็ว ร้อนนะครับร้อนมากเลยนะครับ ร้อนยัง มาไปอาบน้ำมามาเร็ว ใกล้จะถึงสระน้ำแล้วนะครับผม เล่นคลายร้อนก่อนนะครับ ชมของเราครับเดี๋ยวเราไปรอชมในสระน้ำเลยครับผม ตอนนี้ถึงสระแล้วนะครับถึงสระน้ำแล้ว พาชมพู่มาคลายร้อนนะครับพ่อใหญ่ก็อาบแล้วเมื่อกี้นะครับผม พาน้องชมบ้างนะครับผม ไปแล้วครับผม ผักนี่ก็ขึ้นไวเหลือเกินนะครับผักตบนะครับผมผักตบชวานะครับ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับผม หายไปในพริบตานะครับถ้าน้องชมเล่นนะครับผม นะครับเห็นแต่หลังดูๆนะครับผม วันนี้ฝนไม่ตกนะครับไม่รู้จะตกช่วงเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ บรรยากาศร้อนมากๆเลยนะครับผม ไปกินหญ้าอีกแล้ว ให้เล่นน้ำมากินหญ้านะครับผม พอให้กินหญ้านะครับร้อนนะครับน้องชมพู่นี่ มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมเนาะนี่ ดำผุดดำว่ายเลยนะครับชมพู่นะครับ ให้แช่น้ำอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วครับผมคลายร้อนนะครับ อยู่ตรงไหนไม่ได้เลยนะครับวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับ ชูงวงแล้วครับชูงวงแล้ว มามามา มาเลย มามา มาทางนี้มานี่แล้วมามามา มาพูดมา มา มาเลย มา สงสัยคันนะครับคันตูดนะครับ เอาตูดถูดินถูโคลนอยู่นะครับผม ถอยมามา เล่นอย่างเดียวนะครับผม จะไปกินแต่หญ้านะครับผม เดี๋ยวแช่อยู่ตรงนี้สักสามสิบนาทีนะครับ ให้เขาเล่นเลยนะครับเต็มอิ่มเดี๋ยวสักพักนู่นคงไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ลง กำลังเล่นตรงนี้นะครับผม ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ เล่นแล้วนะครับผม กดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศร้อนๆนะครับพามาชมนะครับผมพามาชมความร้อนนะครับ ร้อนไม่ร้อนดูน้องชมพู่เอานะครับผม ร้อนจริงๆนะครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ